Gas in the tank, past in the rear view. Two lanes in a big sky, clear blue. No map, no, we don't know where we're going. We're just keeping these four tires rolling. Sunshine and the wind blowing in your hair. I don't care, baby, you can take me anywhere. Pedal down, hearts racing to a hundred. All we gotta do is keep the engine running. Let it wild, let it curve, every highway mile sing along to a summertime song on the radio dial. You and me is all we need.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ขวัญอยู่ที่อัลปาก้าฮิลล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ซื้อบัตรเข้ามาแล้วนะคะ เขาจะมีบัตรให้เลือก สาม ราคาด้วยกันนะคะ ก็คือราคาเริ่มต้นเลยก็คือ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ สามร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ละราคาจะแตกต่างกันตรงตรงที่กิจกรรมที่สามารถทำได้นะคะ แบบว่าอาจจะแบบมี ห้า กิจกรรม สิบ กิจกรรม สิบห้า กิจกรรม แล้วแต่ราคานะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ สามารถทำได้ ห้า กิจกรรมนะคะ รายละเอียดกิจกรรมต่างๆ สามารถเข้าไปดูที่หน้าเพจ อัลปาก้าฮิลล์ ได้นะคะ ของขวัญซื้อมาเป็นราคานี้เลย สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เริ่มต้นเนาะ เขาจะมีนี่เลยสายคล้องคอเป็น วี ไอ พี แบบนี้ให้นะคะ ก็คล้องกันไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็เขาแถมเจลล้างมือด้วยนะคะทุกคน นี่น่ารักมากเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ว่าเป็นยังไงค่ะ
Let it wild, let it curve, every highway mile sing along to a summertime song on the radio dial. You and me is all we need. Soaking in a little wild and free, going up. We don't know where we're going, we just wanna get gone. Hey! We don't know where we're going, we just wanna get gone. We don't know where we're going, we just wanna get gone.
อันนี้พอเดินผ่านน้องนกฮูกไปนะคะ ก็จะเข้ามาในส่วนของโซนอัลปาก้า นี่เลย นี่ค่ะจะมี อันนี้ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ นกยูงเหรอ จริงเหรอ ลองกันให้ควักเลยนะจ๊ะ ที่นี่เขาก็จะเหมือนแบบว่ามีโซนให้แบบว่าดูหลายโซนมาก ทางนี้ เวลาเข้ามาก็เดินตามลูกศรนะคะทุกคน นี่ นี่นะคะ มาถึงเขาก็จะมีลูกศรแบบนี้ ตึ๊ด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  ก็ให้เดินตามลูกศรนะนี่
หนูเข้าไปโซนในหนูแกสบี้หนูฮิปโปได้นะคะ
อันนี้เป็นแพะแคะ เขาบอกว่าอุ้มได้แต่ว่าแม่เขาเอามือเท้าลูกอยู่ไปอุ้มได้ ทำจริง อันนี้เป็นแพะแคะนะคะ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่าอุ้มได้แต่ว่าก็กลัวๆนะ เขาหลับอยู่ทุกคน คือหลับแบบคอพับป่ะ
นี่ไงจะไปแฮมสเตอร์กัน อุ้มเหรอ
โอ้ยเขาทำท่าแบบงงเงีย
Let's make this love last till Valentine's. Let's spend this night together. Let this fire burn inside our hearts. Let us soak in all the pleasure.
ตอนนี้อยู่ในโซนอัลปาก้านะคะทุกคน
Now that the rain is slowly pitter pat.
เอาดิเออ
เดี๋ยว
เล็งอะไรนะ
เดี๋ยว
เอ้ยน้องน้องลื้ออะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ใจ
อ่ากิน
ตกกระจายก่อน
กินก็กิน
เฮ้ย ขึ้นอย่างนี้เลยเลย
Summer is
โอ้ยตัวตัว
น่ารักอ่ะดูสนนะ
เอาหล่นอะตัวเองทำหล่นอะเอาแล้วโอ้มีควานหาเลือกอันที่แบบ
อืม
ว้า เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ย
อาบาก้าจับได้
นี่เราก็กลัว เฮ้ย เฮ้ยกลัวดูทุกคน
ไปทางนู้น ข้างหลัง
ไม่เห็นแล้วพี่น้องไม่เห็นแล้ว อ้าว
เฮ้ยตัวนั้นมันผมหยิกว่ะตัวนี้
หุยอ้วน
นี่น้องแค่จะตามมาหานะคะ น้องไม่ได้ทำ
อ๋อ กลัว
ใหญ่แล้ว
นี่ยังไม่ต้องใกล้มาก
Forever. We don't need the world, we just need
ฮะไปไหนแล้ว
ดี โดนลุมแล้ว
ใจเย็นๆนะ
I wish we'd stay like this forever.
ฝั่งนู้นไม่ได้กินเลยอ่ะกินอยู่สองคนเนี่ย
มันไปไม่ถึงอ่ะ คือเขามาดักอ่ะนี่ดิ
โอ้โหเขียวกึบกับกึบกับเลย
Well, I never know what to do with you, and I never know what to say, what to say to you.
เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นโซนนกนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน นกฟลามิงโก้นะ เขาบอกว่าให้ระวังเหยียบนกด้วย นี่ฟลามิงโก้ นี่นะ นี่ทุกคนอันนี้ เป็นบ้านนก คือมีนกหมดเลยนะ นี่เป็นนกแบบสีสี เนี่ย ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นี่เต็มเลย นี่ เป็นสีสีสวยมากทุกคนแบบเขียวมิ้นท์สีเขียว นี่นี่นี่ น่ารักมาก
อืมอืม
แล้วอันนี้ อันนี้นกอะไร เอาแล้วมาทำไมหนูมาทำอะไรใต้ตะกร้าอาหาร ดูตัวสีแดง อันนี้คืออะไรอ่ะ
ข้างบนเห็นปะ
อ๋อนกอันนั้น หุยพี่โล
โอ้
บินโชว์ซะเลย อันนี้นกอะไรอ่ะ
นกไอ้นี่ป่ะที่มันแบบมันอยู่เป็นคู่อ่ะ
นกเงือกเหรอนกอะไรอ่ะ
เออนกเงือกนกเงือกปะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้
ทางออก อะไรวะเนี่ย
นั่นตรงนู้นมีตัวหนึ่งมันอยู่กันสองตัวแน่ใช่เหรอมั้งนกเงือก
มันนกเงือกเหรอ ที่เขาบอกเมื่อแต่เมื่อกี้เขาเห็นมีฟลามิงโก้
ฟลามิงโก้อยู่เมื่อกี้
ฟลามิงโก้คืออันนั้น แล้วอันนี้คืออะไร อันนี้เขาจะอยู่กันเป็นคู่นะคะ
นกเงือกเหรอมั้ง
นี่ เออ อุ้ย หมูตัวเล็ก
หมู
เล็กแบบเล็กจิ๋ว เล็กมาก ลูกมันอ่ะ
อืมแม่เขา
เฮ้ยดูเขามองเด
เอ้ยเอามายุ่งกับลูกกูนะเว้ย
ช่วงนี้หมูแพงอยู่ <laughs> ดูดิ
อันนี้เป็นหมูอะไรอ่ะ
ไปคุกอะไรกันมาเนี่ยดำ แอะ ฮะ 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 เยอะเลย
นี่เป็นดงหมู
หมู หมูทั้งนั้นเลย อันนี้จะเป็นโซนเต่า มีกี่ตัวคะ
อันนี้ตัวใหญ่จะเป็นตัวเมีย ตัวใหญ่ตัวเมีย
อ๋อ มันก็จะมีตัวเล็ก
แล้วจะเป็นตัวเล็ก
อันนี้กี่ปีคะ
อันนี้หนึ่งร้อยปี โอ้
ฮะ หนึ่งร้อย my god คุณปู่
เป็นปู ทวนแล้ว โอ้โห
โอ้ดูเท้าเขา อ้วนอ้วนอ้วน เออคุณปู่ไม่ต้องขึ้นมาหรอก มันเออใกล้เกินไป
เหนื่อยไหมเนี่ย
โอ้ย
อะไรแอะ
แงะ
กินเหรอ
อ๋อ กินผักเหรอ ไม่มีอะไรมาให้เลย
จะกินผักบุ้งใช่ไหม
ไม่ มีการพ่นทิ้งแบบไม่ได้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเราเดินหาอ้วน
เขา เขาเห็นเขียวๆแน่เลย
อ้วนเขาเดินหาอ้วน โอ้ย
เขาเห็นอันนี้เขียวๆเขาเห็นนะเขาเห็นเขาเดินมาแสดงว่าเขาเห็นอันนี้เขียว
คิดว่าผักบุ้งเหรอ โอ้ย
แง่เลยเนี่ยเขาเห็นร่มเป็นผักแน่เลย
อ่ะแล้วยังไงเขาจะทำยังไงกับ
กัดดิมิงให้กัดเหรอ
เอาแล้ว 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 <laughs> นี่เหรอ
ออกกำลังกาย
เขาหิวแน่เลย
อืมไม่เอาแล้วเว้ย
ตรงนี้
มีโต๊ะครับ
จะเป็นโซนของจิงโจ้แคระ ดูติ นี่ค่ะ
สวัสดีครับ เขาจะมีแบบหยอดหยอดตู้หยอดอาหารให้เราด้วย
มันคืออาหารหรือมันคืออะไร
ครับขอบคุณครับ
จับได้เหรอคะ
อ่ะ ต้นถึงครับ
เออ
ครับ
ไม่ไม่ดุเลยนะตัวนี้ จับได้ เล็บเท้ายาวมากนะคะทุกคน
มิงดูเขามองดิ
เขาเม่อ
วอวอนหรือเปล่า ทำไมให้คนเดียวอะไร
<laughs> แต่เขาก็ไม่เข้ามารุมนะ ไม่ไม่ได้ดูแบบน่ากลัว
ให้ฉันมั่งสิ
อ่ะ
อืมฉันก็รออยู่ตั้งนาน
เอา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 เราจะกินก็ไม่ไม่เดินไปหาก็ไม่รู้ เอา
ก็รออยู่
เอา นี่แหละ
ก็รออยู่ไม่มาสักที
หมดแล้ว แล้วเขาก็รอของเขาแบบเงียบๆเขาไม่มาลุมเลยนะ หมดแล้ว กินแบบพี่ <laughs> โซนนี้จะมีเป็นน้องแกะนะคะ น้องม้า สามารถให้อาหารถ่ายรูปได้นะจ๊ะ ตรงนี้เลย นี่ แม่แม่ <laughs> เต็มเลยนะคะ ไปค่ะ <laughs> โซนนี้จะเป็นโซนแมวนะคะ จะเป็นแมวเปอร์เซียทั้งหมดเลย มีเยอะมาก ถ้าดูด้วยตานี่น่าจะประมาณยี่สิบตัวได้กว่าเลยแหละขวัญว่านะ นี่เลยน้องอยู่ในห้องแอร์ด้วยนะทุกคน นี่อยู่ในห้องแอร์มีของเล่น มีของเล่นอะไรเต็มไปหมดเลย มีบ่ออะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่เลย ใครเป็นสาวกเป็นทาสแมวนะ ก็มาเล่นกับน้องได้นะจ๊ะ ขวัญไม่ได้เข้านะคะ เดี๋ยวขวัญไปต่อค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนฮอบบิทนะคะ จะมีห่านหงส์เนาะ นี่ตรงนี้เลย วันนี้ท้องฟ้าสวยมาก น่ารักมากเลย แต่แดดแรงมากนะ ตอนนี้ประมาณสามโมงครึ่ง
나의 집은 언니가 읽어준 동화책에 나의 집은 아빠가 사주신 인형 속에 나의
สำหรับอัลปาก้าฮิลก็ประมาณนี้นะคะ คืออยากจะบอกว่าสำหรับคนที่มาถ้าให้แนะนำถ่ายรูปสวยๆเลยนะคะ น่าจะมาสักประมาณ สามสี่ โมงเย็น น่าจะดีแบบแดดตกๆหน่อย แดดร่มหน่อยนะคะสำหรับตรงส่วนที่เป็นน้องห่านนะคะ ที่โซนฮอบบิทที่คนจะชอบมาถ่ายกันตรงนั้นน่ะแบบอย่างขวัญเนี่ยขวัญมาช่วงบ่ายเนาะแดดมันจะค่อนข้างแรงนะคะ บางทีก็แบบว่าแสงจ้าเกินไปหรือตาไม่สู้แสงอะไรประมาณนี้ ถ้ามาช่วงเย็นขวัญว่าจะสวยมาก แต่ว่าน้องห่านต้องบอกว่าน่ารักมาก น้องเป็นงานมากทุกคน คือแบบถ่ายรูปอย่างนิ่งอะตอนแรกคิดว่าแบบเฮ้ยเขาจะแบบให้ความร่วมมือเราหรือเปล่า แต่แบบน้องนิ่งมาก เป็นงานมาก น่ารักมากค่ะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปอัลปาก้าฮิลก็ประมาณนี้นะคะ และในคลิปหน้าขวัญจะพาทุกคนไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของขวัญด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย
그대와 꼭 잡은 두 손 안에 나의 집은 참을 수 없는 웃음소리에 나의 집.